นี่นะคะพี่บ๊วยก็จะพูดถึงจุดเด่นของนะคะบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ด้วย เราเข้าใจในเรื่องของจุดเด่นของอาชีพความเป็นนายหน้าประกันภัยแล้วนะคะเราต้องเข้าใจจุดเด่นของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ด้วย ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งคำถามที่ลูกค้ามันก็ถามเราว่า แล้วจุดเด่นของศรีกรุงโบรคเกอร์เนี่ยคืออะไรทำไมเราถึงต้องมาสมัครนะคะเป็นสมาชิกบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ด้วยทำไมเราไม่ไปซื้อประกันผ่านโบรกเกอร์ที่อื่นๆ หรือว่าบริษัทประกันภัยตรงเลยล่ะนะคะพี่บ๊วยก็จะมาสรุปให้นะคะเป็น 10 จุดเด่นของศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะอันดับแรกเลยค่ะนะคะธุรกิจของเราค่ะนะคะเป็นธุรกิจที่เราจะต้องนะคะ มีบริษัทนะคะในการที่เราจะต้องส่งงาน นะซึ่งศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยก็จะเป็น partner กับบริษัทประกันวินาศภัยมากกว่า 35 บริษัททำให้เราสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายค่ะคุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจประกันภัยประกันวินาศภัยของคุณได้ง่ายเพียงแค่คุณมีเงินแค่200 บาทในการลงทุนธุรกิจนะคะคุณก็เริ่มต้นในการสมัครสมาชิกเลยค่ะนะคะแค่200 บาทเท่านั้นเริ่มต้นก็ได้รับประกันอุบัติเหตุฟรีอยู่ที่ 100,000 บาทด้วยนะคะข้อ2ค่ะนะคะ เราเริ่มต้นง่ายด้วยเงิน200 บาทเราสามารถที่จะส่งงานบริษัทประกันภัยได้มากกว่า 35 บริษัทซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าวันนี้เรากำลังเป็น partner กำลังเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทประกันวินาศภัยในประเทศไทยมากกว่า 35 แห่งยกตัวอย่างเช่นนะคะ เป็น partner กับบริษัทวิริยะบริษัทสินมั่นคงบริษัทกรุงเทพประกันภัยบริษัทไทยวิวัฒน์ประกันภัยบริษัทธนชาตินะคะนี่คือตัวอย่างนะคะ แทนที่เราจะเดินเข้าไปแต่ละบริษัทประกันภัยซึ่งเป็นเรื่องที่ยากการที่เราไปเป็นตัวแทนตรงของแต่ละที่เนี่ยมีเป็นเรื่องที่ยากนะคะคุณจะต้องมีในเรื่องของบัตรนายหน้าคุณจะต้องมีในเรื่องของเงินค้ำประกันแล้วก็แบงก์การันตีแล้วก็ผู้ค้ำประกันเข้าไปคุณถึงจะสามารถที่จะไปเป็นตัวแทนตรงแล้วส่งงานได้แต่การที่คุณจะเริ่มต้นในธุรกิจประกันภัยที่ง่ายที่สุดก็คือการเป็นนายหน้าประกันภัยให้กับศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะด้วยการที่คุณค่ะเริ่มต้นในการที่จะ สมัครสมาชิกแล้วก็เริ่มต้นเรียนรู้ธุรกิจแล้วก็ส่งงานกับศรีกรุงโบรคเกอร์ซึ่งศรีกรุงโบรคเกอร์ก็จะดูแลคุณในเรื่องของการติดต่อประสานงานกับบริษัทประกันภัยถึง 35 บริษัทให้กับเรานั่นเองค่ะนะคะบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะก็ยังมีสาขานะคะมากมายในการดูแลสมาชิกตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะก็มีประมาณ 48 สาขาแล้วแล้วก็มีเป้าหมายในการขยายไปทั่วทุกจังหวัดนั่นเองค่ะนะคะซึ่งสาขามีหน้าที่อะไรนะคะสาขาค่ะนะคะก็จะมีหน้าที่ดูแลสมาชิกฝึกอบรมนะคะแล้วก็คอยดูแลสมาชิกในพื้นที่ให้คำปรึกษาเช็คเบี้ยแจ้งงานซึ่งสมาชิกที่อยู่ใกล้สาขาค่ะสามารถที่เข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่สาขาในการออกกรมธรรม์ซื้อกรมธรรม์แล้วก็ในการที่จะเข้าไปเรียนรู้งานประกันภัยได้ค่ะนะคะข้อ4ค่ะบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะก็ยังมีพนักงานให้กับเรานะคะในการดูแลสมาชิกทั่วประเทศมากกว่า500คนและที่สำคัญค่ะเราก็จะมีในส่วนงานเป็น2ส่วนส่วนแรกก็คือส่วนสาขาที่ทำงานในช่วงเวลาปกติก็คือ 8:30 นถึง 5:30 นของทุกวันนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็น LINE แอดของบริษัทซึ่งก็ทำงานนะคะทุกวัน7วัน24ชั่วโมง นะคะซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าวันนี้คุณสามารถออกแบบเวลาการทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงคุณว่างช่วงเวลาไหนถ้าเป็นช่วงเวลาปกติของการทำงานคุณก็ทำงานกับเจ้าหน้าที่สาขาได้นะคะ ถ้าคุณว่างช่วงเวลากลางคืนนะคะเช่นบางคนเป็นพนักงานประจำใช่ไหมคะคุณมีเวลาว่างหลังเลิกงานนะคะคุณก็สามารถออกแบบงานของคุณในการส่งงานเช็คเบี้ยแจ้งงานเรียนรู้งานในช่วงกลางคืนได้เพราะว่าน้องที่ทำงานในฝั่งของ LINE แอดค่ะเขาจะทำงานในช่วงกลางคืนนะคะ24 ชั่วโมงแล้วก็ทุกวันไม่มีวันหยุดนั่นเองนะคะอันนี้คือข้อดีของบริษัทของเราเลยนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะถ้าเรามองอีกเรื่องนึงคือพนักงานเนี่ยเปรียบเสมือนกับเลขาหรือว่าผู้ช่วยในการทำงานให้กับเราจะดีไหมคะถ้าวันนี้คุณสามารถทำงานด้วยตัวของคุณเองได้โดยที่คุณไม่ต้องจ้างลูกน้อง ไม่ต้องมีหน้าร้าน นะคะแสดงว่าอะไรคะต้นทุนในธุรกิจของคุณกำลังจะเป็นศูนย์ถูกไหมนะคะแต่คุณค่ะกลับมีนะคะเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยเหลืองานของคุณนะคะทั่วประเทศไทยนะคะคุณชอบคนไหนคุณก็ทำงานกับคนนั้นได้เลยนะคะข้อ5ค่ะในเรื่องของส่วนลดประกันภัยค่ะแล้วก็พรบนะคะบริษัทมีการให้ส่วนลดนะคะในส่วนของเราเรียกว่าส่วนลดสมาชิกนะคะแล้วก็หรือค่าคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกตามตำแหน่งดังนั้นนะคะสมาชิกใหม่ก็จะมีในส่วนลดนะคะของตัวเองตามระดับสมาชิก สมาชิกที่มีตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือว่ามีบัตรนายหน้านะคะก็จะได้รับในเรื่องของคอมมิชชั่นหรือว่าส่วนลดที่สูงมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนที่6นะคะก็คือการฝึกอบรมเรียนรู้งานฟรีค่ะนะคะโดยปกติแล้วค่ะการเรียนรู้งานเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะในหลายๆธุรกิจค่ะมีการสอนงานแต่ว่ามีการคิดค่าใช้จ่ายแต่ในธุรกิจประกันภัยพี่บ๊วยต้องบอกเลยว่าเป็นธุรกิจที่คุณสามารถเรียนรู้งานได้ฟรีนะคะซึ่งบริษัทค่ะก็จะมีทั้งคอร์สเรียนที่เรียกว่าเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็จะมีการประกาศคอร์สเรียนนะคะในช่องทางของบริษัทเช่นใน LINE นะคะในเพจ Facebook ของบริษัทรวมถึงคอร์สเรียนสดซึ่งเราสามารถไปเรียนได้ที่สาขานะคะรวมถึงคอร์สเรียนที่ทางทีมงานมีการจัดด้วยนะคะข้อที่7ค่ะเรามีระบบเว็บไซต์นะคะแล้วก็ระบบ LINE แอดรวมถึงระบบรายงานให้กับสมาชิกได้ใช้ฟรีดังนั้นคนที่สมัครสมาชิกค่ะนะคะคุณไม่ต้องติดตั้งระบบการทำงานให้ยุ่งยากนะคะคุณเพียงแค่ใช้ระบบของบริษัทนะคะใช้ user password ที่บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ให้กับเราแล้วก็เข้าไปใช้งานระบบหลังบ้านได้เลยค่ะซึ่งระบบหลังบ้านค่ะก็จะมีตั้งแต่ระบบการนะคะทำใบเสนอราคานะคะการคีย์พรบกรมธรรม์ออนไลน์นะคะการเช็คระบบยอดขายการดูรายงานนะคะรายได้ต่างๆค่าคอมมิชชั่นค่าบริหารทีมการดูรายงานในเรื่องของนะคะเบี้ยต่ออายุดูรายงานทีมขายซึ่งเป็นระบบที่นะคะออกแบบมานะคะได้ดีแล้วก็ทันสมัยมากๆก็แนะนำว่าให้สมาชิกนะคะก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะค่ะในส่วนข้อ8ค่ะเรามีระบบเรื่องของการชำระเงินที่หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นการชำระแบบเงินสดนะคะ เงินผ่อนนะคะผ่อนเงินสดการชำระแบบบัตรเครดิตหรือว่าผ่อนบัตรเครดิตซึ่งระบบของเราค่ะก็จะเป็นระบบของการตัดบัตรลิงก์นะคะเป็นลิงก์ออนไลน์นะคะซึ่งใช้งานสะดวกนะคะตรงนี้ก็เหมาะกับกลุ่มลูกค้าของเราที่มีความหลากหลายเช่นเดียวกันนะคะบางท่านนะคะไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถใช้วิธีการชำระโดยการตัด โดยการชำระโดยการใช้เงินสดได้นะคะเป็นต้นนะคะข้อ 9 ค่ะเรามีระบบการจัดติวนะคะการจัดสอบนะคะการอบรมต่างๆให้กับทีมขายของบริษัทด้วยนะคะดังนั้นค่ะคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจค่ะไม่ต้องกังวลว่าวันนี้นะคะเราจะสอบบัตรนายหน้ายังไงนะคะซึ่งบริษัทของเราค่ะก็จะมีในเรื่องของการจัดสอบบัตรนายหน้าให้อยู่แล้วสมาชิกสามารถที่จะพูดเรื่องแนะนำวิธีการสอบบัตรนายหน้าขบวนการหรือขั้นตอนการขอรับการต่อบัตรนายหน้าให้กับนะคะสมาชิกที่ต้องการทำธุรกิจได้นะคะ ข้อ 10 ค่ะนะคะซึ่งเป็นข้อที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยของธุรกิจของเราก็คือว่า เรามีแผนการตลาดนะคะที่สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นแผนการตลาดที่เรียกว่าสร้างรายได้ที่ไม่จำกัดนะคะนั่นก็คือแผนการตลาดที่เราเรียกว่าแผน MGM ค่ะเป็นการนะคะชวนคนแนะนำคนนะให้มาซื้อประกันในราคาสมาชิก นะคะให้รับส่วนลดนะคะเป็นการชวนคนเข้าสู่การเป็นนายหน้าประกันภัยเป็นการสร้างทีมขายซึ่งรายได้ทางฝั่งนี้ค่ะเราเรียกว่ารายได้ที่เป็น passive income หรือรายได้จากการสร้างทีมนั่นเองค่ะ